ไปครับโครงกระดูกคุณยังไม่ได้ไปคนแรกเลย
ไอ้เหี้ย
เชิญครับ <laughs> มึงเป็นโครงกระดูกเป็นญาติกับผีสางมึงต้องเข้าไป
ใช่เข้าไปฮะ
ผีสาง กูไปแล้ว
ไอ้เชี่ยกูต้องมาเกิดใหม่แล้วก็เดินใหม่เนี่ยไอ้ส้นตีนเป็ด ทางนี้นะครับแล้วก็ลงไปนะครับเยอะ เจ็บหวานโอเคปืนวินเชสเตอร์คู่ใจ ฮิวกันละนาว โอเคเรามาดำเนินต่อครับอย่าเกรียนเยอะอย่าเกรียนเยอะ ไป มันจะเป็นอะไรก็ว่ามาเอามา เฮ้ยเยอะ
โอ้ย
โว้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ขอเวลา
ทำไมมันตรงหน้ากูอ่ะไอ้เหี้ยโป่งมันอยู่ด้านในทำไมไม่ไปหาโป่ง
เฮ้ยมันตรงหน้ากูออก
เฮ้ยแต่มันตรงหน้ากูด้วยนะ
โอเคครับผม
สงสัยมันแบบว่าไอ้ขวานทุกผู้เล่น
ขอบอกเลยว่าอันนี้เป็นอันแรกที่รู้สึกกลัวสุดๆเลย
เออกลัวกลัวแม่งไหนแมวนี่ขี้ตีนไอ้สัส
ในเมเฮานี่ไม่มีรูปอะไรอย่างงี้นะเฮ้ยนี่นาฬิกามันโดดเด่น แล้วไงต่อครับ เราทำอะไรได้อีกครับเนี่ย
ไม่รู้อะคอนเซปต์เรามีอย่างเงี้ย
ดึงเลยได้ไหม
โอ๊ย
เฮ้ยดึงได้เนี่ย ประตูนี้ดึงไม่ได้นะ
ประตูมันเปิดไม่ได้ว่ะเอาจริงๆ
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
กูก้มหน้าก่อนแล้วไอ้เหี้ยกูก้มหน้าก่อน
อ่ะ มันคืออะไรวะไม่เข้าใจเลยฮะ
กดไหมกดไหม LittleGamers ก้มหน้าเหมือนกูเลย
ไม่วะ เฮ้ย บางอันมันก็มีบางอันมันก็ไม่มีอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวนะ ยิงดิอ๋อมันยิงได้ส้นตีนเป็ดเลย โว้ ยิงเลยยิงเลยยิงให้หมด
เฮ้ยทำไมอันนี้ไม่แตกวะ โอเคแตกแล้ว
โอเคครับ ขอเวลาสักครู่นะครับในการยิง ยังไงวะเนี่ย exit ดิ โว้ exit ก็กวนส้นตีน อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไร
ไอ้ที่กูกลัวจริงเลยกูแบบเยี่ยวจะแตกแล้วเนี่ยครับ ว่านาฬิกานี้มันแปลกๆว่ะ
โอเคโอเคคัดก่อนเลยกันนะครับ โอเคครับเวลาผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะ ก็เราไม่รู้ว่าผ่านยังไงกันแน่ครับไอ้ปริศนานี้เราไขไม่ออกจริงครับ เพราะว่าแมปเนี้ยมันเพิ่งออกมาใหม่เลยนะ ก็ไปดู walkthrough แล้วเอ้ยเดี๋ยว <laughs> อย่าเพิ่งยิง ไปดู walkthrough แล้วนะมันก็ไม่มีครับเพราะว่ามันเพิ่งออกใหม่ นะเพราะฉะนั้นเราต้องขอตัวเอ้ยไม่ใช่ขอตัว เราต้องขอทะลุไปเลยแล้วกันนะครับ โอเค ถ้าเกิดจะไขปริศนาอะไรไปดูคลิปอื่นเราแล้วกันนะ หรือไม่ถ้าเกิดเรารู้เนี่ย เราจะทำคลิปออกมาอีกที แต่คลิปนี้เราขอแบบ ทะลุประตูออกไปก่อนแล้วกันนะ
โอเคครับ จะพูดอีกเรื่องหนึ่งคือ LittleGamers นี่เขาตัด ขอถอยขอสลามสิทธิ์
เออใช่เขาออกไป
ไม่ยุ่ง
<laughs> ออกไปแล้วครับ
LittleGamer จะไม่ยุ่ง
ก็คือเขามีสอบพรุ่งนี้ครับ
เฮ้ยผมว่าผมไม่เชื่อเขาหรอก เฮ้ยเราเล่น LittleGamer ดูคลิปนี้เลยอย่าโกรธพี่นะเว้ย
โอเค โอเคเราไปต่อครับ เราจะทะลุนะครับ
นี่มันก็ห้องโล่งๆเนาะ
โอ้ยจูตก มาเร็ว
น้ำกดไหม
ไม่กด ไม่กด อ๋อโอเค มีประตูอยู่ อุ้ย
มึงนำตลอดนะเว้ยชวนกูมาเล่นมึงนำกูตลอดเลย
โอ้โหยโอ้โหย ขอเตรียมใจแป๊บนึง ลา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 ไม่เอาดีกว่า
ไอ้โป๊กวัด
อยู่ไหนวะโอเคมา
อยู่ด้านล่าง ไป พยายามเดินก้มหน้าเขาไว้ครับผม
โอ้ย
โอ้ย
เจอแล้วดอกแรก โอ
กูก้มห้น้าเว้ยกูก้มหน้าเว้ย
โอ้ย
ก้มหน้าเว้ย
โอ้เจอประตูแล้วเปิดเลย โอเค
ก้มหน้า
อุ้ย มาดอกที่สอง
ก้มหน้า
โอ้โหซน ซน
อะไร มึงสัญญากับกูไว้แล้วลูกผู้ชายต้องลูกผู้ชาย
มากูเตรียมวินเชสเตอร์รอเลย กดปุ่มนี้มีอะไรขึ้น ไม่มีอะไรนะ โอเค ปุ่มนี้ไม่มีอะไรครับ <laughs> ไอ้โครงกระดูกมันก็ย่องอย่างเดียวเลย เฮ้ยมึงเตรียมกล้องมาดิ กล้องส่องทางไกลอ่ะ
มึงจะให้กูเอากล้องอีกเหรอ
เออเอามาส่องเนี่ย
โอ้ย
โอ้โอ้ โอ้
แม่งดันเข้ามาหากูด้วยไอ้เหี้ยดีที่กูไม่เห็นหน้ามัน
โอ้ย
ตีโป้งดิ
ไอซีอะไรนักหนาวะไม่ต้องมาซีกูหรอก กูไม่อยากซีมึงเลย
ทางยาวแบบนี้ผมไม่อยากยุ่งอะครับ
โอเคครับ เรา ดูเหมือนว่าคุกนี้จะไม่มีอะไรนะ เอ้ย ออกไม่ได้
โครงกระดูกย่อง
โครงกระยอง เฮ้ย อ้าว เดี๋ยวขอตัวแป๊บนึงนะครับ มีคนโทรมา
เฮ้ยปกติ
โอเค มา เอาใหม่ เมื่อกี้มันเน็ตหลุดอีกแล้ว <coughs> อ้าว มึงอยู่ไหนเนี่ยซน
กำลังเดินขึ้นบันไดอยู่
ไอ้ซน
กำลังเดินขึ้นบันไดอยู่
เฮ้ย <laughs> มึงเดินย่องขึ้นมา
กลัว
มึงเป็นโคกระดุกภาษาเลย
กูกลัวนะเว้ยโครงกระดูกก็กลัวเป็นนะเว้ย
โอเค โอเค ไปไป โอเค เรามาต่อกันเลยครับ เมื่อกี้คือผมไปรับโทรศัพท์แล้วก็เน็ตผมหลุดพอดีเนี่ย
แล้วก็บูสกรีนด้วยของกู
เออ แม่งครบเซตเลย คงไม่น่าจะต้องเปิดทุกอันหรอกนะ ไอ้ปุ่มแดงๆส้นตีนเป็นเนี่ย เพราะถึงไงเราก็มาเกียนอยู่แล้ว แม่งมีทุกห้อง
มึงลงไปด้วยดิ
ไป อ้าว เปิดไม่ออก
เฮ้ยหรือว่าเราต้องไปกดปุ่มตลอด
โอเคสมมุติว่าเรากดปุ่มตลอดแล้วละกันนะครับ
โอเค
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 Okay.
โอเค
โอเค รู้สึกคุ้นๆไหมเสียงนี้
Okay.
โอเค
โอเค <laughs> sound effect อีก
เสียงานโน
น่านไง
Okay, if you're sure.
มึงพร้อมจะเจอ
อุ้ยดาวมึงไม่เอาอ่ะปลุกเชิญมึงเลย
เดี๋ยวตรงนี้มีอะไรบ้าง
I see you.
มีประตู
ปลุกเชิญมึงเลยดาวอ่ะ
โอ้โหประตูเปิดไม่ได้ น
ตามสวี่บาย
ไมค์กูช็อตหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มอดไม่ช็อตไม่มอดเลยไม่ช็อตเลย
มา ไหนวะ อ้าว ไม่มีอะไรอ่ะ
หรือว่ามันต้องให้กูเดินเข้าไปด้วย
เฮ้ยเอ้ยนี่ไงประตูได้แล้วเนี่ย ประตูกลายเป็นประตูนี้แล้ว
โอเค
โอเค
โอเคก้มหน้าเขาไว้ไอ้ซน
โอเค โอ้โหบันได โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวตกตาย ว้าว กูตายได้ไง
กูไม่กล้าตกลงไป
กูไม่เข้าใจ ทำไมกูตาย ขอคัดแป๊บ
มาเร็วๆสิครับผมกลัวนะครับ
คัดแป๊บหนึ่งนะ โอเคคัด
โอเค
โอเคเรามาต่อกัน ลงไปแล้วตายนี่แม่งต้องทำไงวะ
วีไหมบินไหมบินไหม
บินเหรอ เดี๋ยวนะขออีกรอบนะเผื่อรอบนี้ไม่ตาย ถ้าตายนี่จะบินแล้วนะ อึ๊บบันไดเกาะไม่ได้ เฮ้ยอ้าว น้ำ เฮ้ยลงมาเร็วไม่มีอะไรแล้ว โอเคน้ำมันตื้นลงนะ แต่งงว่าทำไมเกาะบันไดลงมาไม่ได้วะ
กูก้มหน้า กูก้มหน้าอย่างเดียว
โอ้โห ทาง
นี่มึงอัดอยู่ไหมเนี่ย
อย่างนี้ อัดอยู่ดิ อยู่ไหนเนี่ยโอเคตามมา
connor jacker ไม่เคยกลัวอะไรมันกลัวผี
ก็พี
แบบนี้แม่งสยบกูจริงๆเลย
โอเค กูเสียวมากเลยตอนนี้
เก็บทุกอนูของความเป็นไปในการเดิน
เอามึงอยู่ไหนเนี่ย
กูเดินก้มหน้าอยู่
<laughs> มึงเดินย่องเหรอเอามาดิเอามาเฮ้ยไม่เห็นอะไรเลย โอ้โหคนเป็นตากล้องเหมือนกันอ้าว ทำไมเป็นเงี้ย อ๋อนี่ไง มาเร็วมาลงท่อไม่มีอะไรหลอกโต นี่
โอ้มึงน่ากลัวมึงลงไปก่อนเลย
ลงมานะ 3 2 1โอเค ลงมาดิโอ้ยจม
โอ้โหกูดำน้ำได้ด้วย
กูก็ดำน้ำ
I
อุ้ย
see you.
ไม่ต้องมาซีกู
กูก้มกูก้มกูก้มผมมาด้วย
ดาว
เขากดชัดๆ
เดี๋ยวนะขออนุญาตปืน ไอ้ดาวมึงดาวเหรอฮะดาวเหรอ ชิบหายแล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นงี้มัน มันน่ากลัวนะแจ๊
มึง
สน ว้าว
อุ้ย
ดอกที่หนึ่ง
ดีที่กูกล้องหน้าเย่
จุบหมดเลย
ไม่บอกมึงไม่รอกูด้วยดิ
มาเร็วมาเร็วเฮ้ยมีกล่อง ให้เหยียบ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้เดินระวังนะเราต้องเหยียบกล่องเพราะว่าน้ำตรงนี้มัน เป็นพิษนะ
น้ำกด
อึ๊บ โอ้ยโอ้ยกล่องแตกอู้ตายห่านตายห่านไม่ไม่ไม่บิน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 
บินครับกู
โอเคเข้าไปเลย เฮ้ยอ้าว Thanks for play you clear the map เฮ้ยเคลียร์แมปแล้ว
มึงอยู่ไหน
ฮะ
อยู่ไหน
อ้าวกูอยู่ในห้องเคลียร์เนี่ย
อยู่ไหนอ่ะมารับกูหน่อย
อ้าว
ส่งทีมงานมารับผมหน่อย
โอเค กูเป็นแม่งทุกตำแหน่งเนี่ยมากูเป็นทีมงาน บินแป๊บ ฮัลโหล
โอเคอยู่ไหน
เนี่ยตรงเนี้ยกูเข้าไปเนี่ย
อุ้ยโอ๊ย แตงอยู่โฟย
เออ โอเคครับก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับผมอะไรนะชื่อแมป
อันนี้มันดิส
Horror อะไรวะ
สตอรี่
เออ Horror Story 2 ครับเพิ่งออกมาแบบสดๆใหม่ๆเลย
2
โอเค
ยังไงก็ไปเล่นกันด้วยนะ
ใช่ครับรู้สึกว่าภาคหนึ่งเนี่ยมันจะออกมาประมาณปีที่แล้วได้มั้งนี่ก็เพิ่งภาค2นะ ก็ ลองเล่นดูครับรับรองเล่น เล่นเองนี้ตื่นเต้นกว่าดูคนอื่นเล่นแน่นอนครับเกม Garry's Mod นะ เดี๋ยวผมจะแปะแมปนี้ไว้ที่ description แล้วกันนะครับส่วนใครอยากได้ mod ปืนอะไรนี่คอมเมนต์มาเลยนะครับโอเคคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับไปแล้ว
สวัสดีครับ
แม่งมาเล่นจบเอาตอนเที่ยงคืนเย็ดเป็ดส้นตีนเป็ดมากเลย โอ้ กูตายปิดคลิป